สวัสดีครับ วันนี้พี่ก็จะมาแนะนำวิธีการ เลือก pose ที่จะจัดนะครับผม ถ้าเกิดเรามี reference ตอนแรกนะครับ เราก็ดูก่อนว่าเราจะใช้ pose ไหนเป็น pose contact นะครับ pose contact ก็คือ pose ที่มัน โดน โดนสิ่งของเป็นเฟรมแรกนะครับผม อย่างเช่นเรามี ref นี้แล้ว เราก็กด key ไปก่อนเฟรมที่หนึ่ง แล้วก็เลื่อนที่ทำ slider ตรงนี้นะครับ ว่าเฟรมไหนมันแตะเป็นเฟรมแรก เช่นอันนี้ อ่า เฟรมนี้เป็นเฟรมที่แตะ แตะเป็นเฟรมแรกนะครับ เราก็กด key ไปก่อนนะครับ เป็นการ mark ไว้ก่อน อันนี้พี่ key อ่า ตรงกล้องนะครับ key กล้องเนาะ โอเค แล้วก็ไล่ดู อันนี้ เอ่อ pose นี้เป็น pose ที่มือจะหลุดเป็นเฟรมแรกนะครับ ก็กด key ไปก่อน หลังจากเฟรมนี้มันก็จะมือมันก็จะหลุดออกเห็นไหมครับ แล้วก็ เลื่อนดูว่าเฟรมไหนมันโดน พื้นเป็นเฟรมแรก อันนี้ อ่า อันนี้เป็นเฟรมแรกที่โดนเราก็กด key ไปก่อนนะครับผม แล้วก็ เฟรมนี้ พออีกเฟรมหนึ่งปุ๊บมันก็หลุดออกจากพื้นนะครับ อันนี้ อันนี้เป็นเฟรมแรกที่แตะพื้น ก็ key ไปก่อน อันนี้เป็นเฟรมที่ก่อนจะหลุดนะครับ ก็กด key ก็เป็นอย่างนี้ ก็ key สุดท้าย สมมุติว่าเรา ถ้า pose ตาม key contact เสร็จแล้ว ต่อไปเราก็ใส่ breakdown ให้มันครับ breakdown มันก็คือ ภาพที่มันหายไปเนาะ เป็นภาพระหว่างกลางของ ของ pose contact เนาะ อย่างเช่นอันนี้ พี่ก็จะกด key อันนี้ อาจจะเป็นคีย์นี้ก็ได้นะครับผม อันนี้ เราก็เอาคีย์ที่มันอยู่จุดสูงสุด คือนี้ แล้วก็เอา เฟรมที่สิบห้ามา อ่า เราก็เอา คีย์นี้ เราจะเอาคีย์ที่มันอยู่สูงสุดนะครับ คือคีย์นี้ คีย์นี้ แล้วก็คีย์นี้ครับผม อ่า ประมาณนี้ อ่า ประมาณนี้ครับผม ที่เหลือก็ไปดูนะครับว่ามี pose ไหนหายบ้าง แล้วก็ ค่อยๆจัด pose ไปที่เหลือนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ